ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Netzamattv ช่วงนี้ก็ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ เนื่องจากว่าผม ไปเรียนที่อื่นนะครับ ก็เลย ไม่ได้เอาคอมไปด้วยนะครับ ก็เลย ไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้เลิกทำช่องนะครับ ก็ยังทำต่อไปแต่ว่า จะมาประกาศ บอกแนวค่ะแนวการเกี่ยวกับ แนวการการทำช่องทำช่องต่อไปนะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้มีคลิปลงตลอดนะครับ ก็คือจะมี คลิปลงหรือ stream ช่วงที่ ปิดเทอมนะครับ ใช่ ซึ่งตอนนี้ผม ปิดเทอมพอดีนะครับ ก็เลยมีเวลาว่างนะครับมา อัดนะครับ ก็เลยขอเป็นคลิปนี้ก่อนนะครับ โอเค ช่วงที่ผ่านมา มันสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนที่ผ่านมาผมก็ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะไปเรียนที่อื่นก็เลย ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แค่จะมาบอกเฉยๆว่าเออไปเรียนอยู่ เดี๋ยวจะลงคลิปช่วงปิดเทอม นะครับ ไม่ก็ช่วง ที่กลับบ้านมานะครับ ใช่ นี่ก็ปิดเทอมพอดี เดี๋ยวหลังจากวันนี้ก็จะมีคลิปลงนะครับ อาจจะเป็นเกมอะไรพวกนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะยผมจะ พยายามทำคลิปให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่ไม่รู้สิรู้สึกว่า จะ อยากทำคลิปมากขึ้นนะครับ ก็ยังไม่หายไปไหนนะครับ ยังไม่ได้เลิกทำนะ ยังยังไม่ได้หายไปไหนแค่ไปเรียนเฉยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป เดี๋ยวตอนนี้กลับมาละ ก็ อาจจะมีคลิปนะครับ ประมาณ ไม่แน่ใจ ผมอยู่ประมาณ ไม่นานขนาดนั้น เดี๋ยวช่วงนี้ปิดเทอมละเดี๋ยวผม ก็ทำนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาประกาศเฉยๆนะครับว่า ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปตลอดแล้วนะครับ ก็จะมีช่วง ก็จะลงเฉพาะช่วงที่ปิดเทอม ใช่ เพราะตอนนี้ผม ไปเรียนที่อื่นนะครับ ไม่ได้เอาคอมไปด้วย คอมไม่อยู่บ้านนะ ใช่ ตอนนี้ก็กลับบ้านมาพอดี ครับ ก็จะมีคลิปเกมปกตินั่นแหละฮะ ใช่ จะลงเป็นช่วงๆนะครับ ใคร คิดเห็นยังไง หรือว่ายังไง หรือ อยากให้ผมเล่นเกมไหนเป็นพิเศษก็ สามารถแต่ พิมพ์มาบอกตรง ช่องความคิดเห็นได้นะครับ หรือมีอะไร แนะนำติเตียนก็สามารถ บอกได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ